ฉันจะขยำมันขยำมันให้จมดินไปเลยอย่านะ อย่าเลย อย่าตกได้สัตว์ นายก็รู้นะว่าปลาน่ะมันมีไว้กิน ไม่ได้มีไว้ดื่ม เข้าใจไหม ไม่ไหวละกู รู้สึกดีเนี่ย ดูนี่สิ นี่มันหำคนเลยหำหมาเนี่ยแม่งเล็กมากเลย เธอดูนี่สิ เอ้าหำเธอมันเล็ก จำไว้หน้าหีเอาไปซะ ไอ้พวกกากดูนี่เหี้ย โอ้นั่นมัน ไม่นั่นมันนม
ไม่น้ำมันความรัก
ไม่นั่นมันความเจริญ เออไม่ นั่นมันคือเฮนไต
อร่อย เดี๋ยวนะ
เหี้ย
ขอข้าวหน่อยขอข้าวหน่อย ขอข้าวหน่อยด้วย รู้จักไหม ต้องบอก
ไม่กินหรอก อร่อย อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ยกูเข้าใจแล้ว อย่างนี้นี่เอง เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเป็นคนไม่ชอบแม่งอยากเป็นอสูร แต่นะ กูไม่มีปืนให้มึงหรอกกูมีแต่ มัดกับมวยนี่แหละไอ้สัส
ฉันบอกแล้วว่าอย่ามารอชื่อแม่ฉันไอ้หน้าหี เข้าใจไหม
อย่าให้พ่อฉันตกลงมานะเอาขึ้นไปเลย คิดอีกทีแม่งลากลงมาเถอะกูอยากตอบ ฉันว่ามาดูขาดบางอย่างรอแป๊บ ฉันว่ามันขาดบางอย่างอ๋อนึกออกแล้ว เติมหนวด ให้เหมือนจะบอกมาเฟีย เติมแว่นด้วย จะได้ดูน่ากลัวนิดๆฉันว่ามันขาดบางอย่างไปนะอ้อใช่ปาก เรียบร้อยหนูขาดแค่ประทับตาเจ็บนิดนึง เอาละไม่รับเงินคืน เชี่ยแม็กดูนั่นดิ แม่งโคตรเจ๋งเลย กูว่าแม่งเอาเข็มไปเจาะแม่งก็แตกแล้วแหละ
ผมเป็นพวก introvert อย่าถามว่าทำไมผมถึงชอบอยู่คนเดียว เพราะว่าผมไม่เหมือนแก อ่อนแอแล้วอยู่เป็นฝูงเชอะ พวกปัญญาอ่อน
มึงไม่ได้เป็น introvert เลยหนูแต่ที่มึงเป็นคือมึงเบี้ยวเอาละแม่ลุงตบให้มึงหายเบี้ยวทีนึงดิเด็กเหี้ยนี่นายเนี่ยมันกากเนี่ยมันจนเนี่ยมันโง่เนี่ยมันเหี้ยเนี่ยมันหน้าหีจำไว้ แต่ คุณเป็นเหี้ยไอ้สัตว์ สแนปแจ็คหนึ่งอันใช่ไหมครับนี่ครับสแนปแจ็คของมึง แล้วมึงอย่าจ่ายแบงค์พันนะ ถ้ามึงจ่ายเนี่ยมึงได้กลับบ้านแน่หน้าหี ไม่จะจับผมเป็นแค่เด็กส่งของ แล้วคุณเป็นใคร
I am Batman.
ขอให้ผมได้ใกล้คุณกว่านี้เถอะ โอ้โห เชี่ยจู่ๆอยากวิ่งไปเตะเด็กกลางสายฝนว่ะ เฮ้ย มาพอดีเลย เฮ้ย แม่มา เอาแม่มาโชคดีแม่ ไอเด็กหี อยากไปเดียวกูเป้า
ศีลห้าไม่ใช่คำตอบนะโยม แต่ถ้าหาก
ไอ้เมง
เบ่งพ่อมึงไงคุย
เออเพลงมา
คุย